สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงของคนราศีพฤษภประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบสาม มิถุนายน หรือผู้ที่มีลัคนาราศีพฤษภนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรก การงานของชาวราศีพฤษภในเดือนมิถุนายน ในเดือนนี้ดวงการงานอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ งานที่เข้ามาช่วงนี้มีแต่ยากๆ และมีปัญหาให้แก้ ยิบย่อยตลอดทั้งเดือน มีโอกาสสูงที่งานจะหยุดชะงัก และไม่สำเร็จตามที่คุณวางแผนไว้ บรรยากาศในที่ทำงานปานกลางค่ะ คือทุกคนวุ่นวายกับงานของตัวเองเป็นหลัก จนไม่ได้สนใจคนอื่น เพื่อนร่วมงานบางคนอาจเอางานมาให้คุณช่วยทำด้วยนะคะ เรื่องที่ต้องระวังอีกเรื่องคือ คนที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการเซ็นสัญญา ไม่ว่าจะกับลูกค้าหรือพันธมิตรทางการค้า ควรมีความรอบคอบมากๆในช่วงนี้ เพราะมีโอกาสสูงที่สัญญาจะมีปัญหานะคะ ชาวราศีพฤษภที่สมัครงานไว้หรือรองานอยู่ช่วงเดือนนี้มีโอกาสได้งานค่ะ แต่อาจได้เงินเดือนน้อยกว่าที่คุณเรียกไป และอาจได้งานที่คุณไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ค่ะ ส่วนชาวราศีพฤษภที่ทำธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้ตัวธุรกิจค่อนข้างทรงๆ ผลกำไรตอบแทนไม่มากนัก ยังไม่แนะนำให้ขยับขยายเพิ่มเติมนะคะ คนที่จะเปิดธุรกิจใหม่ก็อยากให้ชะลอไว้ก่อนค่ะ และควรระวังการเซ็นสัญญาให้มากๆนะคะ ไม่งั้นจะส่งผลต่อตัวธุรกิจได้ ในส่วนของลูกน้องและหุ้นส่วนช่วงนี้ไม่สร้างปัญหาให้คุณปวดหัวค่ะ การเงินของชาวราศีพฤษภในเดือนมิถุนายน ในเดือนนี้ดวงการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่หนักนะคะ สภาพคล่องทางการเงินน้อย อันเนื่องมาจากบางคนเอาเงินไปลงทุนในส่วนอื่นเพิ่มเติม ซึ่งส่วนที่ลงทุนไปยังไม่ให้ผลกำไรที่ชัดเจน รายจ่ายก็มาก ทำให้คุณติดขัดเป็นช่วงๆค่ะ ความรักคนมีคู่ของชาวราศีพฤษภในเดือนมิถุนายน ในเดือนนี้ดวงความรักความสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีค่ะ คุณทั้งคู่ต่างแบ่งเวลาให้กันเป็นอย่างดี เข้าอกเข้าใจกัน คู่ไหนวางแผนจะมีบุตรโอกาสติดบุตรสูงมากค่ะ ความรักคนโสดของชาวราศีพฤษภในเดือนมิถุนายน ในเดือนนี้คนโสดมีเกณฑ์เจอคนที่เหมาะสม เป็นคนที่ขยันทำงาน เป็นที่ปรึกษาที่ดีสำหรับคุณ และมีความคิดเป็นผู้ใหญ่ค่ะ สุขภาพอยากให้ชาวราศีพฤษภระวังเกี่ยวกับไข้หวัดแล้วก็ภูมิแพ้ ถ้าชาวราศีพฤษภได้มีโอกาสทำบุญ อยากให้ทำบุญเกี่ยวกับการสร้างโบสถ์หรือศาลานะคะ อันนี้เป็นการทำนายดวงคร่าวๆของชาวราศีพฤษภประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ